อนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งโปรดเวไนยสัตว์ให้ก้าวห้วงแห่งความทุกข์เสียได้ด้วยความ เข้าใจทุกข์รู้ทุกข์ ไม่ได้หนีทุกข์แต่เข้าใจมัน แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์เสมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดให้คนตาดีสามารถมองเห็นได้ กราบไหว้สาครูบาอาจารย์และเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปครับผม เจริญธรรมมายังสาธุชนพุทธบริษัทผู้มีบารมีพร้อมทั้งหลาย ขอ กันความ หนาวสักหน่อยหนึ่ง 11 องศา ได้ที่เลยทีเดียว <laughs> 11 องศา <coughs> ใน ยามค่ำคืน หลังจากทำวัดสวดมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีโอกาส มาพบกับบรรดาสาธุชน ผู้ มีบารมีพร้อมทั้งหลาย เหลืออยู่อีกนิดนึง ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างพร้อมแล้ว ได้ความเป็นมนุษย์ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ จะเห็นการปรากฏ ของธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมหมด ปรากฏขึ้นเพื่อให้ศึกษาให้เรียนรู้ ทุกสรรพสิ่ง ที่รู้สึกได้นั่นคือธรรม ปรากฏขึ้นให้ รับรู้ เพื่อเรียนรู้ เหลืออยู่สองอย่าง คือ ความ เห็นผิด เห็นผิดว่า มีตัวตน จริงๆมีตัวตนเราจริงๆมีเราเกิดมาจริงๆ ก็คือว่าทิฏฐิและมานะทิฏฐิก็คือความเห็น เห็นว่ามีตัวตนมานะก็คือตัวตนนั่นแหละ แล้วก็ ถือพวกนี้ไว้ ว่ามันเป็นเราเป็นของเราเลย ตรงนี้ไงที่เรามาเรียนรู้ ในธรรม เพื่อให้เข้าใจว่า อะไรเป็นอะไร การฟังก็ดี การท่องจำใดๆก็ดี ก็ฟังแบบนี้ แล้วก็ท่องจำในเรื่องในลักษณะแบบนี้ นั่นเป็นประโยชน์อย่างมากเป็นแผนที่ แต่เรายังไม่ได้เดินทางนะ การเริ่มเดินทางก้าวแรกนั้น คือการเห็นตามความเป็นจริงที่มันปรากฏให้รับรู้ได้ นั่นคือเริ่มเดินทาง สิ่งที่ ปรากฏขึ้น ในขณะญาติธรรมทั้งหลายนั่งสมาธิเนี่ย จะเห็นได้ง่ายเลย ในระหว่างสิ่งที่ปรากฏขึ้น เรานั่งดูลมหายใจเข้าออกอยู่ ต้องการจะให้จิตรวม สงบนิ่งต้องการที่จะพัก แต่ ธรรมก็ย่อมปรากฏขึ้น ความเป็นจริงในธรรมนั้นปรากฏขึ้น คือ ความรู้สึกว่าคิด คิดไปเรื่อย เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปจะกลับมาสู่ลมหายใจนั่งชั่วโมงหนึ่งไม่รู้ว่า อยู่กับตนเองได้ ถึง5 นาทีหรือไม่ วิ่งไปอยู่ตลอดเวลา นั่นคือธรรมปรากฏให้รับรู้ ตรงนี้แหละ ถ้าเราวิ่งหนี พยายามที่ จะสะกดพยายามที่ จะบังคับให้อยู่กับที่ ตรงนั้นก็ดึงไปตรงนี้ก็ดึงมา ในเวลาชั่วโมงหนึ่งที่นั่งสมาธิดึงกันไปดึงกันมาอยู่อย่างเงี้ย สังเกตดู สังเกตดู ถ้าเราไม่ดึงล่ะ เห็นเขาเป็นของเขาแบบนั้น เขาอยู่เหนือการบังคับบัญชา เห็นเป็นของเขาอยู่แบบนั้น เห็นเขาคิดเห็นเขานึก อยู่แบบนั้น ดูเหมือนดูเด็กเล่นขายของ ดูเหมือนดูแมวกระโดดเล่นกัน ดูเหมือนดู ปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำ ดูอย่างนั้น เห็นไหมว่า ถ้าดูอย่างนั้น เมื่อ ไม่ไปส่งเสริมไม่ไปขัดแย้ง ไม่อ่อนตามคอยตาม ไม่ส่งเสริมไม่ขัดแย้งไม่อ่อนตามคอยตาม การที่เราไปดึงเข้ามาเขาหนีไปคิดแล้วดึงเข้ามาเนี่ยเราคอยตามแล้วนะว่าเขาไปจริงๆเขามีตัวตนจริงๆแล้วเราก็มีตัวตนจริงๆ เราก็ เห็นแล้วมันเป็นสองอย่างเห็นไหมความคิดที่มันหนีไป อีกอย่างหนึ่ง ก็เป็นตัวตนจริงๆอ้าวแล้วความคิดมันคืออะไรที่ไปดึงกันไปดึงกันมาอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้คิดมันก็คิด มันคืออะไรลองสังเกตดู แล้วว่าความคิดเป็นเราไหมนั่นน่ะ เห็นไหมว่ามันคิดเองเนี่ยดูตรงนี้ก็รู้แล้ว ว่ามันคิดเอง เราไม่อยากจะคิดเลยเราอยากจะอยู่กับลมหายใจเนี่ยแล้วก็ดึงมันกลับมา เดี๋ยวมันก็ไปก็ดึงมันกลับมาชักเขย่อกันอยู่อย่างเงี้ย แต่เมื่อเราเห็นเหมือนกับเรา ดูปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำเราไม่ได้บังคับให้ปลาอยู่นิ่งๆไม่ได้บังคับให้ปลาไปซ้ายไปขวา เหมือนกับเราเล่นรถบังคับเครื่องบินบังคับเสียเมื่อไหร่แล้วก็ดูมันเฉยๆใช่ไหม พอ เราดูมันเฉยๆอย่างเงี้ย ไม่อ่อนตามคอยตาม ไม่ชักเขย่อไม่อะไรเท่านั้น จะรู้จักเขาไง ว่าธรรมชาติเขาเป็นแบบนั้น นั่นแหละเรียนรู้ธรรมชาติตามความเป็นจริง เมื่อ สังเกต เห็น ในลักษณะที่เขาเป็น มันจะเกิด โพ่งขึ้นมา แจ่มขึ้นมา ชัดเจนขึ้นมาอ้าว ธรรมชาติเขาเป็นของเขาเองนี่ มันจะเข้าใจ พอมันเข้าใจแล้วไม่ต้องบอกหรอกว่าในสิ่งพวกนี้ เป็นเราหรือไม่ มันจะประมวลไปเอง ในสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นมาหลังจาก อ๋อในตอนนั้นแล้ว ที่จะเกิดหลังจากนั้นมันก็อ๋อหมด <laughs> มันก็อ๋อหมด คือมันเห็นแล้วมันรู้แล้ว พอถึงเวลา ใดๆที่เข้ามากระทบมันจะเห็นเหมือนกันหมด มันจะเห็นเหมือนกันหมดตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเห็นไหมไม่ต้องพยายามหนาวเลย มันก็รู้สึกของมันอย่างนั้น มันรู้สึกเอง ธรรมชาติมันทำงานเองในลักษณะอย่างเงี้ย ธรรมชาติมันทำงานเอง เมื่อเราเข้าใจวันใด เข้าใจตัวเองได้ ก็เข้าใจ คนอื่นได้เช่นเดียวกัน ไม่ต่างอะไรกันหรอกเหมือนกันทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์หมด ทุกคนที่แสวงหา สิ่งใดต่างๆเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ ตนเองนั้น เดินออกจากทุกข์ได้ที่ทำกันทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะสะเดาะเคราะห์สืบชะตา หรืออะไรก็ตาม การทำการทำงานการสร้างบ้านเรือน การเล่าเรียน การมีสามีภรรยา การประดิษฐ์คิดค้น ก็เพื่อที่จะออกจากทุกข์ เพื่อที่จะได้ เงินทองเข้ามา ก็คิดว่าตรงนั้นเป็นโจทย์หลัก ที่จะให้ออกจากทุกข์ แต่ความทุกข์ มันเกิดขึ้น โดยที่มีเหตุกระทบอยู่ตลอดเวลาให้มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และการที่ จะดับ ทุกข์ลงได้อย่างสิ้นเชิงนั้นน่ะ มีหนทางเดียวเท่านั้น คือความเห็นถูก เห็นถูกได้วันใดว่ามันไม่ใช่เราณวินาทีนั้นเลย มันก็หมดเลย มันหมดเลย ไม่ใช่มันหมดไป แล้วว่ามันไม่มีเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยอย่างนี้นะ อย่างนี้ ว่ามีไฟใช่ไหมแล้วอย่างนี้อ่ะ อย่างนี้ไม่มี ถ้าอย่างนี้ มี อย่างนี้ไม่มีไฟ อย่างนี้มี มันไม่ใช่อย่างนี้นะ มันไม่ใช่มีไม่มีอะไรแบบนี้ คือว่า ความหนาว รับรู้ได้เหมือนเดิม ความกระทบมีเหมือนเดิม แต่มันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมตรงที่ ยังไม่เข้าใจเนี่ย เราคิดว่าไอ้ความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรา ร่างกายนี้เป็นเราความรู้สึกนึกคิดเป็นเราเราไม่เคยเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติหรอกว่ามันเป็นเรา เราไม่เห็นว่ามันเป็นกลุ่มพลังงานตามธรรมชาติเราว่าเป็นเราเลย คราวนี้มันจะมีเหมือนเดิม แต่มันไม่เหมือนเดิมตรงที่ มันเห็น ในสภาวะต่างๆมันเข้าใจว่ามันเกิดเองมันไม่ใช่เรา ในระหว่างนั่งสมาธิความคิดอะไรก็ฟุ้งเหมือนเดิมก็มีเหมือนเดิม แต่มันไม่ใช่เราแล้วอ่ะมันก็ไม่ต้องไปชักเขย่ออะไรกับมันมันเป็นกลุ่มกระบวนการตามธรรมชาติของมันก็ไม่ต้องไปดึงมันกลับดึงมันอะไรก็เห็นมันเฉยๆอย่างนั้นน่ะเนี่ยความสงบเกิดขึ้นในความวุ่นวาย ทันทีเลยความวุ่นวายของความคิด แต่เมื่อรู้เมื่อเห็นแล้วดูมันเหมือนปลาว่ายในน้ำดูมันเหมือนแมวกระโดดเล่นกัน มันสงบไหมน่ะ มันนิ่งเลยมันสงบเลย เพราะมันเคยไปวิ่งตามไอ้พวกนั้นไงแล้วก็ชักเขย่อกันไอ้พวกความรู้สึกนึกคิดเนี่ย แล้วมันไม่วิ่งอ่ะไม่ไปชักเขย่ออ่ะ หยุดอ่ะ เห็นน่ะ เนี่ยทุกสภาวะมีอยู่มันหยุดมันเห็นของมันอยู่แบบนั้นน่ะ ดูสิว่าเห็นลักษณะอย่างเงี้ยมันจะคืบคลานเข้าไปสู่อารมณ์ได้ไหม ไม่ต้องเชื่อหรอกลองดูสิ ว่าเมื่อเห็นน่ะ มันจะเหนี่ยวรั้ง เอาตัวตนเข้าไปเป็นอารมณ์เอาอารมณ์เข้ามาเป็นตัวตนได้ไหม มันแค่นี้เอง การแสวงหาในสิ่งต่างๆที่แสวงหากันไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้ว ที่ จะให้ความทุกข์หายไป การเยียวยารักษาร่างกายเพื่อจะให้โรคภัยไข้เจ็บหายไป การทำงานหาเงินหายศถาตำแหน่งเพื่อ คิดว่าตรงนั้นน่ะ มันจะมีความสุข แต่ ผ่านมาไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้วก็ยังมีความทุกข์อยู่ดี ทั้งๆที่เทคโนโลยีต่างๆที่มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเนี่ย สมัยก่อนเราต้องนั่งซักผ้า เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องซักผ้า สมัยก่อนต้องนั่งพัดนั่งวีกันมีพัดลมมีแอร์ขึ้นมา สมัยก่อนเราต้องต้มน้ำกันในยามหน้าหนาวจะจัดเพื่อที่จะได้อาบน้ำอุ่นเดี๋ยวนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่น สมัยก่อนเราก็ใช้เทียนกันแบบเนี้ย ใช้ใต้ใช้เทียนกันแบบเนี้ย แล้วพอ ในยุคปัจจุบันเนี่ย มีไฟฟ้ามีอะไรที่มันอำนวยความสะดวกได้ครบวงจรมาก สมัยก่อนรถส่วนตัวนี่มีน้อยมาก มีน้อยมาก ยืนคอยรถเมล์รถประจำทางกัน เดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่อำนวยความสะดวกเยอะมากๆถนนหนทางก็ดี สมัยก่อนเขียนจดหมายสื่อสารกันโธ่กว่าจะได้ตอบ กว่าจะได้รับ เดี๋ยวนี้แค่ปลายนิ้วเขี่ย แล้ว หมดหรือยังล่ะทุก มีเครื่องอำนวยความสะดวกจนบ้านแทบจะไม่มีทางจะเดินอยู่แล้ว มันมีแต่เครื่องอำนวยความสะดวกอะไรเนี่ยเต็มไปหมด แล้วมันหมดหรือยัง ทุกข์มันหมดหรือยัง ยิ่งมีมากมายขึ้นเท่าไหร่ก็ดีคิดว่ามันจะสะดวกสบายแต่มันก็มีความซับซ้อนความวุ่นวาย ในความสะดวกสบายนั้นอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละที่ว่า แก้ไม่ถูกจุดไม่ใช่ให้ล้มเลิกอะไรตรงนั้นนะทำเต็มที่ไปเลยทำให้รวยไปเลย ทำให้เต็มที่เรียนก็ขยันเรียนให้เต็มที่ทำงานก็มุ่งมั่นกับมันพอใจกับมันมีความสุขกับมันในงาน แล้วก็ ใช้เวลาในชีวิตเนี่ยให้เป็นประโยชน์ รู้ที่มันคิด เห็นที่มันคิด เห็นที่มันรู้สึก ความขัดเคืองเกิดขึ้นเห็นมัน ราคะเกิดขึ้นเห็นมัน เห็นมัน เห็นมันก่อนที่จะเกิดแล้วก็เกิด เห็นมันเห็นตอนไหนก็ได้เห็นมันอย่างนั้น เห็นมันเหมือนดูปลาว่ายอยู่ในน้ำไม่ได้ไปบังคับไม่ได้ไปอะไรมัน แล้วก็ไม่ได้ตามมาลงไปว่ายกับมันน่ะ เห็นไหมเราดูเฉยๆเราไม่ได้ตามลงไปว่ายน้ำกับปลา แมวมันกระโดดเล่นกันไปมาไปมาขึ้นต้นไม้บ้างกระโดดลงมาบ้างอีกตัวนึงนอนหงายอีกตัวนึงกัดคออีกตัวนึงกัดหางอีกตัวนึงกัดหูกระโดดตะปบกันไปก็ตะปบกันมา เราก็ไม่ได้ไปเล่นกับแมวนี่ เราก็นั่งดูเฉยๆอย่างนั้น เห็นที่ปรากฏให้ได้รับรู้ได้ก็เท่านั้น เนี่ยมันเมื่อเป็นผู้ชมแล้วมันจะไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรกับ ในสิ่งตรงนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหมือนเดิมแต่มันไม่เหมือนเดิมตรงที่ มันเหมือนเดิมที่ผ่านมาคือ เราวิ่งตาม ความคิดเสพอารมณ์ตามความคิดต่างๆแล้วตอนทำสมาธิก็จะไม่วิ่งตามก็พยายามดึงชักเย่อกัน ไม่ไปไม่ไปมันก็จะไปไม่ไปไม่ไปมันก็จะไปไม่ไปไม่ไปมันก็จะไป อยู่อย่างเงี้ย ทำไปทำมาชั่วโมงหนึ่งโอ้โห ไม่ได้สงบเลยชักเย่อไปเล่นชักเย่อกันอยู่ เห็นมันตามความเป็นจริงของมันที่มันเป็นของมันอย่างนั้น จนเข้าใจอ๋อ มันคิดเอง วันใดอ๋อขึ้นมาได้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันคิดเองได้ มันจบตั้งแต่วินาทีนั้น ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม มันจะเป็นผู้ชมมันจะไม่อ่อนตามคอยตามความรู้สึกนึกคิด มันเป็นโดยอัตโนมัติแล้วนะ ในตอนที่มันอ๋อแล้วเนี่ยมันเป็นโดยอัตโนมัติแล้ว มันเป็นเหมือนเงาเลย ความคิดเกิดขึ้นเงาก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนั้น ทันกันว่องไวมันทันกันโดย ธรรมชาติของมัน เพียงแต่ตอนแรกอ่ะให้อ๋อขึ้นมาให้ได้ <laughs> เสียก่อน มันจะอ๋ออะไร ก็ลองสังเกตดูสังเกตดูแอบดูมันอย่างนั้น แอบดูที่มันรู้สึกแอบดูที่มันขัดเคืองใจ แอบดูที่มันพอใจ ที่มันอยากได้มันกำลังอยากมันกำลังขัดเคืองมันกำลังพอใจมันไม่พอใจ แอบดูมันอย่างเงี้ยแอบดูที่มันคิด ไม่ช้าหรอกจะเข้าใจ พอเข้าใจแล้วมันเป็นอะไรที่มันอัศจรรย์มาก มันจะนิ่งๆเหมือนเราดูอะไรอย่างเงี้ย สมาธิโดยอัตโนมัติมันก็เกิดขึ้น มันมองอะไรไปมันก็จะนิ่งๆอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่มันสงัดมันวิเวกของมันอย่างเงี้ย แม้กระทั่งคิดฟุ้งซ่านเต็มที่เลย ในระหว่างทำสมาธิเนี่ย ก็เห็นมันอยู่อย่างนั้น นั่งอยู่เงี้ย ไอ้นู่นก็วิ่งไอ้นี่ก็วิ่ง คิดไปคิดมาก็เห็นมันอยู่อย่างนั้น ภาระอันหนัก มันไม่เป็นภาระอ่ะมันหมดภาระ เพราะมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น ก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นของมันอย่างนั้น เมื่อเข้าใจแล้วทุกข์ต่างๆมันจางคายไปหมด มันเหลืออยู่นิดเดียวที่ว่าญาติธรรมทั้งหลายเป็นผู้มีบารมีพร้อมมันเหลืออยู่นิดเดียว เหลืออยู่นิดเดียวต้องเข้าใจเท่านั้น เมื่อเข้าใจแล้ว ก็เสร็จแล้ว จบแล้ว จบแล้ว เข้าใจแบบนี้แล้วมันไม่มีอะไรให้ ต้องพยายามเข้าใจอะไรแบบนี้อีก แต่การที่จะเข้าใจในการงานอะไรอย่างอื่นนะโอ้โหมีเยอะแยะมากมายแต่การเข้าใจแบบนี้มันเข้าใจครั้งเดียว มันเข้าใจครั้งเดียว มันเข้าใจครั้งเดียวมันพอแล้วไง เพราะทุกอย่างมันเกิดเหมือนกัน สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเหมือนกันสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันดับเป็นธรรมดาเหมือนกัน แต่ตอนที่มันเห็นมันออกเข้าไปอ่ะ มัน ไม่มีกระทั่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง ที่จะมาพูดกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ตอนที่มันเห็นความรู้สึกนึกคิดใดๆขึ้นเนี่ย มันเห็นอย่างนั้นน่ะมันไม่มีชื่อว่าแม้ก็ชื่อว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ไม่มี มันเห็นอย่างนั้นน่ะ มาเห็นตอนที่มันคิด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 อะไรไปอย่างเงี้ย แล้วมันรู้มันรู้มันรู้ไปไอ้ตัววิญญาณที่มันกระโดดรู้เนี่ย แล้วมันก็นำไปเกิดอยู่ตลอดเวลาไอ้ตัววิญญาณเนี่ย มันรู้ทุกเรื่องนะ แต่มันไม่รู้หรอกว่ามันเป็นตัวรู้ ไม่รู้ มันรู้ทุกเรื่องแต่มันไม่รู้ตัวเองไม่รู้ตัวของมันเอง เพราะมันเป็นธรรมชาติอะอย่างไฟเนี่ย มันไม่รู้ว่ามันร้อน มันไม่รู้ แต่คนที่ไปถูกไปต้องเนี่ย มันรู้ว่าร้อน แต่ตัวไฟเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันร้อนมันไม่รู้หรอกว่ามันให้แสงสว่าง มันไม่รู้หรอก นั่นน่ะเมื่อมองเห็นแบบนั้นแล้ว มันไม่รู้หรอก มันเห็นเฉยๆมันไม่ได้ไป ตีความหมายอะไรว่าไอ้นี่คิดดีไอ้นี่คิดไม่ดีไอ้นี่ไม่น่าคิดไอ้นี่น่าคิด อยากจะหยุดความคิด หรืออยากจะเลือกสรรความคิดเอาอย่างหนึ่งไม่เอาอย่างหนึ่งอะไรเนี่ยมันไม่มี มันไม่มี มันเห็นก็สักแต่ว่าเห็นโดยอัตโนมัติไปมันเป็นอย่างนั้นไป สนุกดีนะญาติธรรมทั้งหลายลองดูสิลองสังเกตดูตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ เห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดไป เห็นดูเงี้ย มันเผลอไปดูไม่ทันก็เห็นมันเฉยๆ ไม่ได้ให้ค่า5 บาทกับการรู้ทัน ไม่ใช่ให้ค่า1 บาทกับการรู้ไม่ทัน ไม่ให้ เห็นเฉยๆ รู้เฉยๆที่ปรากฏให้รับรู้ได้ ไม่สนจิต <laughs> ไม่สนจิต จิตจะเป็นยังไงจะตามยังไงไม่สน ดูเฉยๆ ไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาดูเฉยๆ เห็นเฉยๆ ญาติธรรมบางท่านก็บอกว่ามันเฉยไม่ได้เอ้ามันเฉยไม่ได้ก็ใช่นั่นน่ะ ก็ดูมันเฉยๆว่ามันเฉยไม่ได้ มันเฉยได้ก็ดูเฉยๆว่ามันเฉยได้ <laughs> ไม่ปล่อยเลยอ่ะ ไม่ปล่อยช่องอ่ะ ไม่ปล่อยช่องให้มัน สัตว์มีพิษเล็ดลอดมากัดเราได้เลยอ่ะไม่ปล่อยช่อง ไม่ว่า คำโต้แย้งใดๆจะเกิดขึ้นจากความคิดก็ดูเฉยๆ คำชื่นชมเกิดขึ้นจากความคิดก็ดูเฉยๆ ก็ดูมันอย่างนั้น ดูตามความเป็นจริงมัน ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้น อย่างเราดูปลาในน้ำเนี่ยว่ายน้ำใสแจ๋วเลยมองเห็น โขดหินมองเห็นหาดทรายปลา แยกแยะสีได้แยกประเภทปลาได้เลยก็เห็นมันอยู่เงี้ยมันว่ายไปว่ายมาอย่างเงี้ย เห็นมันอยู่อย่างเงี้ย มันจะเพลินเหมือนเราดูปลาเนี่ย <laughs> ไอ้ความรู้สึกนึกคิดอ่ะ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวปลาตัวนี้ว่ายมาปลาตัวนี้ไปเอาไอ้ปู ไต่ขึ้นมาอีกแล้ว น่ะหอยขมเดินมา เต่าว่ายมาไอ้ปลาตัวนี้ว่ายไปปลาตัวนู้นว่ายมาไอ้นี่สีนี้ไอ้นี่ปลาดุกนี่ปลาช่อนนี่ปลาหมอเห็นมันเนี่ย เห็นมันอยู่งั้นน่ะ เห็นความรู้สึกนึกคิดเหมือนเห็นอะไรทั่วๆไปอย่างเงี้ย เหมือนกับตามองอะไรทั่วๆไป ดูสิ ตอนนี้ลองคิดดูก่อนนะคิดเล่นๆนะ ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะมันสบายปานใดอะลองดูสิ กันเราต้องพยายามที่จะดับอารมณ์พยายามที่จะดับความคิดพยายามที่จะทำอะไรอย่างเนี้ย แต่เมื่อ เห็นมันไม่ได้ให้ค่าบาทสองบาทอะไรกับมันเนี่ยให้เห็นมันอย่างนั้นน่ะ ลองคิดดูมันสบายขนาดไหนอะ มันสบายขนาดไหนเดินในโลกใบนี้มันจะ เกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ว่าอะไรอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม มันมีความนิ่งอยู่แบบนั้นน่ะ ก็เห็นอยู่รู้อยู่ จะร้อนปางตายมันก็เห็นอยู่รู้อยู่จะหนาวปางตายมันก็เห็นอยู่รู้อยู่ มัน ไม่มีบวกมีลบอ่ะ <laughs> มันไม่มีบวกมีลบแต่ถ้าเกิดว่า ไปพยายามที่จะแทรกแซงอะไรกับธรรมชาติพวกนี้นะ มันก็จะบวกลบของมัน อยู่ตลอดเวลานั่นแหละสงบสันติจะไปเอาที่ไหนใช่ไหม อ้าว วันนี้ ก็ขอสงบจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าในตรงนี้ อุณหภูมิมันลดลงเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสก็จะได้มาเจอกับ ญาติธรรมทั้งหลายต่อไปขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงบังเกิดมีแด่สาธุชนทั้งหลายในที่สุด เห็นตามความเป็นจริงแล้วอ๋อขึ้นมาได้ จงบังเกิดมีแด่สาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญธรรม